สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจได้สืบทราบว่ามีผู้ลักลอบจำหน่ายชุดเครื่องเสียงไมโครโฟนและอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงที่ปลอมเครื่องหมายการค้าให้กับประชาชนผ่านช่องทางออนไลน์ก่อนตามสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดจนทราบว่าสถานที่กักเก็บสินค้าดังกล่าวอยู่ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองสมุทรสาครจึงได้นำหมายค้นศาลจังหวัดสมุทรสาครเข้าทำการตรวจค้นสถานที่ดังกล่าวการตรวจค้นครั้งนี้พบตัวผู้ต้องหาแสดงตัวเป็นผู้ครอบครองสถานที่ดังกล่าวโดยพบของกลางเป็นชุดเครื่องเสียงไมโครโฟนและอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงที่ปลอมเครื่องหมายการค้ายี่ห้อดังหลายรายการรวมมูลค่าความเสียหายกว่า 40 ล้านบาทโดยจำหน่ายผ่านช่องทางร้านค้าออนไลน์โดยใช้แพลตฟอร์ม Shopee และ Lazada ก่อนทำการจับกลุ่มผู้ต้องหาก็คือนายอูสัญชาติจีนอายุ 35 ปี นางสาวสาวิตรีสัญชาติไทยอายุ 23 ปีในข้อหากระทำความผิดฐานร่วมกันมีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอมเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่นที่ได้จดทะเบียนไว้แล้วในราชอาณาจักร ซึ่งผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ต้องหาทราบและจับกุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 1 กองบังคับการปอส.เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและสืบสวนขยายผลต่อไปส่วนของกลางที่ยึดได้ประกอบด้วย 1. เครื่องประมวลผลเอฟเฟกต์เสียงระบบอิเล็กทรอนิกส์ปลอมเครื่องหมายการค้าจำนวน 43 ชิ้น 2. เครื่องขยายเสียงและส่วนประกอบเครื่องปรับเสียงที่ปลอมเครื่องหมายการค้าจำนวน 10 ชิ้น 3. ชุดเครื่องเสียงที่ประกอบด้วยชุดระบบลำโพงที่ปลอมเครื่องหมายการค้าจำนวน 22 ชิ้น 4. ไมโครโฟนที่ปลอมเครื่องหมายการค้าจำนวน 15,220 ชิ้น และ 5. ตัวปรับแต่งระดับเสียงที่ปลอมเครื่องหมายการค้าจำนวน 654 ชิ้น รวมของกลางทั้งหมด 5 รายการจำนวน 15,949 ชิ้น นอกจากนี้ตำรวจก็ได้ฝากเตือนภัยถึงประชาชนให้เพิ่มความระมัดระวังในการเลือกซื้อชุดเครื่องเสียงไมโครโฟนและอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียง ควรซื้อสินค้าจากแหล่งที่น่าเชื่อถือและมั่นใจว่าเป็นของแท้ วิธีการสังเกตผลิตภัณฑ์แท้จะต้องมีฉลากภาษาไทย ระบุสถานที่ผลิต วันเดือนปีที่ผลิต และผู้จัดจำหน่าย หากเป็นชุดเครื่องเสียงไมโครโฟน และอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงของปลอมนั้น ไม่ได้ผลิตตามมาตรฐานความปลอดภัย และคุณภาพอุตสาหกรรม นอกจากนี้ยังมีโอกาสก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินอีกด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ